สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก วันนี้มาดูอะไรเนี่ยของอะไรกันเนี่ยนะจะเปิดให้ดูนะ สั่งมาใหม่ นี่ ครับ เครื่องใล่นก นะฮะ อันนี้ผมได้มา Lazada นะราคา170 บาท แต่เห็นมีบางอันนะราคาถูกกว่านี้70 บาท80 บาทเป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมไม่แน่ใจ แต่ดูจาก เนื้อวัสดุแล้วเนี่ย ตัวนี้ดูดีนะคล้ายๆเป็น OEM แล้วมันของเหลือเอามาขายเราเนาะ เป็นโซลาร์เซลล์นะ เขาบอกว่าในนั้นเขียนเวอร์หน่อยนะมันบอกว่าไม่มีนกในรัศมี1 กิโลเมตร ผมลองแล้วนกแต่นกไม่เข้ามาในบ้านนะ แต่ว่ามาดูกันเป็นยังไงนะ วัสดุดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับ ลองเปิดนะ เปิดละ มันเป็นเสียงนะครับไม่ใช่ความถี่ เป็นเสียงอย่างเงี้ย เป็นเสียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ คือ ไม่เฉพาะนกนะผมว่าคนก็รำคาญกันบางที <laughs> ผมเปิดเป็นช่วงๆนะผมเปิดเป็นช่วงๆเขาบอกว่าถ้าไปปักไว้ในดินก็ไล่หนูได้ด้วยนะครับหนูกับงูเนี่ยมันสั่นเป็นความถี่ ก็เปิดช่วงที่เราไม่รำคาญนะช่วงเช้าอะไรเงี้ยกับช่วงเย็นที่นกบินกลับบ้านนะผมว่านะ ไม่มานะมันไม่มาจริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกนะครับ พาไปดูข้างนอกผมไปวางใส่กับพวกวัสดุ ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปกัน ปิดตรงนี้กัน เนี่ยผม เอามาใส่กับ ช่องประตูเหล็กอย่างเงี้ยมันจะส่งความถี่ไป ในประตูด้วยนะครับ เป็นไง เนี่ย บริเวณนี้จะเงียบเลยนะไม่มีนกนะ มันจะเงียบเลย โอ้ใช้ได้อยู่นะ ปกติเนี่ยโหบินมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะ แล้วพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับผมว่ามัน ไม่เลวเลย ครับตัวนี้แต่ว่ามัน170 บาทนะแต่ดูจากวัสดุเขาก็ค่อนข้างดีนะเป็น แบตเตอรี่เป็น อ๋อตอนคืนไม่หยุดนะบอกไว้ก่อน หมดแสงอาทิตย์ก็ไม่หยุดนะคงจะเล่นจนถ่านหมดนะครับ ผมลองเมื่อวานเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เปิดช่วงเช้ากับช่วงบ่ายอะไรเงี้ย นกกลับบ้านไม่มาทำรัง นะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าไม่ได้ผลน้องผมบอกว่าไม่ได้ผมลองแล้วเงียบนะเนี่ยไม่มีมาเลย ปกติบินมาเต็มแล้วเนี่ย นะครับ บินมาเต็มแล้วเนี่ย เงียบเลยนะครับ ผมว่าใช้ได้นะใช้ได้ผมว่าใช้ได้ นะครับ ชัดไหม เสียงเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ใกล้คนก็คงรำคาญกันนะครับ ลองละ ไม่มีเงียบ เงียบกิ๊บ ไม่มีนก นะใช้ได้อยู่ นะครับ ที่รำคาญสุดคือไอ้นกเอี้ยงนะตัวแสบเนี่ย นะครับ เนี่ยมันมาแล้วดำๆน่ะตรงนั้นน่ะ นะมันแต่มันไม่เข้ามาที่นี่ บินมามันก็บินไป นะครับ รำคาญมากมาขี้มาอะไรเงี้ยนะครับ นกจอกนะพวกนี้รำคาญมากนะครับ นกเขาเงี้ยหน้ามึนหน้าด้านนะครับ โอเค ลองดูครับเพื่อนๆลองดู ครับขอบคุณมากครับ